ขอแสดงความยินดีกับพรรคการเมืองทุกพรรคว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ได้รับชัยชนะในแต่ละเขต ขอแสดงความยินดีจากใจจริงวันนี้ขอพูดถึงเฉพาะเรื่องของพรรคภูมิใจไทยก่อนยังมีเวลาที่จะดำเนินการตามขั้นตอนเพราะว่าความชัดเจนที่เป็นทางการก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
ผลการเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่าสุ่มเสี่ยงให้เกิดโมฆะหรือไม่ โดยเฉพาะล่าสุดจากท่าทีของวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกฝ่ายกฎหมายออกมาให้ความเห็นส่วนตัวว่าหากบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปถึงผู้ลงคะแนนเสียงได้ก็เท่ากับไม่ใช่เป็นการลงคะแนนเสียงตรงและลับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ไม่ต่างจากอารมณ์สังคมวันนี้ที่ปักใจเชื่อแล้วว่าบัตรเลือกตั้งบาร์โค้ดสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าใครลงคะแนนไว้อย่างไรจึงอยู่ที่กกต.จะออกมาพิสูจน์เพื่อเคลียร์ทุกข้อครหาทั้งหมดสอดคล้องกับท่าทีของธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีเกษตรในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมยังมองไปถึงการรับรองผลเลือกตั้งโดยกกต.กลับเป็นสิ่งที่ธรรมนัสเปิดประเด็นว่าน่าเป็นห่วงมากกว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นในขณะนี้ขณะเดียวกันธรรมนัสยืนยันว่าจะรอการรับรองผลการเลือกตั้งจากกกต.จึงจะเดินหน้าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าสูตรฟอร์มรัฐบาลภูมิใจไทยจะมีข้อสรุปอย่างไรเมื่อโฟกัสไปที่การตัดสินใจของครูใหญ่เนวินชิดชอบและแกนนำคนสำคัญของพรรคจะชี้ขาดอย่างไรกับพรรคกล้าธรรมถึงแม้ก่อนหน้านี้ไผ่ริกเลขาธิการพรรคออกมาประกาศแล้วว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆและธรรมนัสก็ไม่ยึดติดตำแหน่งใดหากกล้าธรรมร่วมรัฐบาลแต่การประกาศของเลขาธิการพรรคกล้าธรรมครั้งนี้สะท้อนท่าทีทางการเมืองได้เป็นอย่างดีไม่ว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นอย่างไรพรรคกล้าธรรมก็ต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ที่สำคัญหลายฝ่ายจับตาว่าเบื้องหลังทางการเมืองอาจมีการงัดข้อกันอยู่หรือไม่เพราะหากภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคกล้าธรรมอาจได้เห็นบทบาทของพรรคกล้าธรรมเล่นบทมวยไฟเตอร์ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลภูมิใจไทยอย่างถึงลูกถึงคนแน่นอนแต่อีกด้านภูมิใจไทยก็ต้องบริหารจัดการสารพัดบ้านใหญ่ในพรรคให้ได้ตำแหน่งในรัฐบาลอย่างลงตัวมากที่สุดถึงแม้ขณะนี้ทุกฝ่ายกำลังรอกกต.รับรองผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
มีไว้เพื่ออะไรครับ
แต่ในมุมการเมืองเชิงยุทธศาสตร์นี่คือสงครามจิตวิทยาระหว่างพรรคกล้าธรรมกับภูมิใจไทยที่กำลังสู้กันอยู่ในขณะนี้ดังนั้นเกมนี้ไม่ใช่การต่อรองเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการวัดใจว่าใครนิ่งกว่ายอมได้เปรียบในทางการเมืองแต่หากที่สุดแล้วภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่พึ่งกล้าธรรมก็หมายความว่าคือจุดเริ่มในสงครามแตกหักเขียวน้ำเงินที่ต้องมาสู้กันในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน